มาสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็จะไปรวมเลเบล ไม่รู้วันนี้จะมีไอคนที่นัดไว้ว่าจะเข้าแก๊งไม่รู้มาหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะมาไหม อันนี้ผมได้เอาปืนออกจากรถหมดแล้วนะครับ เพราะว่า ทางสภาแจ้งไว้ว่าถ้าเกิดรถคันไหนติดปืน มันผิดกฎนะ อันนี้เลยก็เลยเอาปืนออก ก็ ยิงไม่ได้แล้วครับ <laughs> ก็จะเป็นรถคอยดันคอยอะไรเฉยๆนะ โอเค
สวัสดียายด้วยสวัสดียาย
อันนี้
สวัสดีครับ
เราก็จะไปเจอเลเบลที่เดิมนะครับ
สวัสดีครับก็เดี๋ยวนวดเท้าให้
ตัวโคตรใหญ่ ตัวมันนะ
ให้ยายกินน้ำ
ที่รักจริงเลย บ้านยายบ้านยายนะบ้านยาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เสื้อเขียวนะครับ
สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับด้วย
เฮ้ย200 โลออฟฟิศ
บ้านเนี่ยบ้านบ้านบ้านเป็นเดือนเนี่ยบ้านเนี่ยบ้าน โคตรอ้วนเลยตัวดิ ขอน
อันนี้ก็จะเป็นแก๊งตาลีบันนะครับ
อันนั้นคนนั่งบนรถใคร
ดูดิดูถุงเท้ามันน่ารักไหม ดูถุงเท้ามัน
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
อ๋อเดี๋ยวหน้า
เดี๋ยวนี้ไป
ไปเปลี่ยนผมมาใหม่งงเลยว่าใคร
ทุกคนยืนเลยเดี๋ยวนี้ไปเรียกคนที่ว่าจะเข้าแก๊งออกมานี่แหละเขามาแล้วเขามารอเขามา คนเข้าแก๊งมารอแล้วเดี๋ยวผมเรียกให้
รู้ เขาให้หนูหยุดเดี๋ยวเขาเลี้ยงเอง
ผมไปทำท่อรถมา
หนูรู้เข้าใจ
สวัสดีครับพี่โก สวัสดีครับ
บ้าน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 
ครับ
พี่ขับรถมานี่เลย ทุกคนรออยู่ ขับรถไปตรงนู้น ขับรถไปตรงนู้นเลยพี่ ทุกคนรออยู่
ครับครับก่อนครับ ครับก่อน
ไปขับแจงดูดีนะครับ
ไอ้คนมิชลินเลยอะไอ้ ป๊อป
แนะนำตัวเลยครับ แนะนำตัวเลยพี่
สวัสดีครับ ผมชื่อโอเวลพิจิตรอยู่จังหวัดพิจิตรครับ อายุ 29 ปี ทำงานอยู่เกาหลีใต้ครับ
โอ้โห เอาแค่ IC พอพี่เอาแค่ IC พอครับ
วันนี้ที่นัดเขามาคุยเขาก็จะติดงาน OC เดี๋ยวพวกเราเพราะว่าพวกเราก็อายุเยอะกันแล้ว เขาก็จะมา ขอถามว่าอ่ะทุกคนก็จะรับได้ไหมว่าบางวันเนี้ยเขาก็ติดงาน เวลาเขาห่างจากเราประมาณ2 ชั่วโมง
ไหนอะ
เสื้อเขียวเสื้อเขียว
ผมม่วงอ่ะผมม่วง
อ๋อ
ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อโกเบลครับ
อันนี้เป็นว่าติดอัพเป็นว่า
OC เดี๋ยวไปคุยใน Discord เอา
OC เรื่อง OC ว่าติดธุระหรืออะไรเงี้ยให้มีในดิสมีช่องแจ้งอยู่แล้ว
ครับผมทำงานระบบทำงานของผมที่เกาหลีคืออย่างนี้ครับ ทำงาน กลางวัน14 วัน กลางคืน14 วันต่อเดือนครับ เท่ากับว่าผมมีวันหยุด1 เดือนนะแค่2 วัน แต่เวลาเล่นต่อวันอะ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงต่อวันครับ
เยอะแล้ว
แล้วอยาก ผมก็อยากรู้แนวทางของแก๊งนะครับว่าแก๊งจะเรียกเก็บของ หรือเรียกเก็บเงินอะไรอะประมาณไหน เรียกเยอะหรือไม่เยอะหรือต้องการอะไรอย่างนี้ครับ ผมจะได้รู้ว่าไหวหรือไม่ไหว
ไม่เยอะหรอก ที่ตอนนี้คุยกันไว้คือจะดันรถให้กับพวกที่วิ่งงานดำโดยเฉพาะไปก่อน เรื่องเงินนะเขาเก็บกัน150,000ก่อน
150,000ทุกวันอาทิตย์
ก็เก็บเรื่อยๆไปจะแบ่งแบบงานดำเฉพาะแล้วพวกที่วิ่งงานขาวเป็นงานขาวไปเลย ปั๊มของขึ้นของเนี่ยพวกอาวุธ เกราะข้าว
อันนี้เขาเพิ่งเข้าวันนี้มันเป็นวันอังคารเขาเพิ่งเข้าก็ลดหย่อนให้เขาหน่อยก็ได้150,000มันบีบไป
อันนี้ แค่พูดเกริ่นไปเฉยๆไงไอ้เรื่องนี้แค่เรา เกริ่นกันไปเฉยๆยังไม่ชัวร์ไง
แล้วผมเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยครับผมไม่เคยเล่น FiveM มาก่อนเลยครับเป็นที่นี่ที่แรกเลยครับ
การพอกันเหมือนกันเลย
แต่ขั้นต่ำคือเก็บเงิน150,000ต่ออาทิตย์ใช่ไหมครับ
อันนี้แค่คุยกันไว้เฉยๆยังไม่ได้แบบเอาชัวร์ไง
อ๋อครับ แล้วการเก็บของอ่ะพวกเพนเอดีอะไรอย่างเงี้ยคือ
เราจะช่วยนะครับช่วยกันสมมติเราจะ
ช่วยกันถมมากกว่า
อะไรทุกอย่างเราจะมาช่วยกัน
จะเก็บแค่เงินอย่างเดียวแต่ของไม่เก็บใช่ไหมครับ
ของไม่เก็บพี่
ยังครับ
จะช่วยกันมากกว่าแบบสมมติวันเนี้ยเรานัดกันสมมติเราวันนี้ไม่ได้มีสอบถามเข้าแก๊งนะก็จะนัดกันว่าวันนี้ถมเหล็กหรือว่าจะทำผ้าพันแผลก็
ปกติที่ว่าเล่น4-5 ชั่วโมงนี้เล่นเวลาไหนครับ
เนี่ยถ้าตอนนี้ผมเลิกงานทุ่มหนึ่งเกาหลีก็5 โมงเย็นไทยครับ
5 โมงเย็นไทยถึงกี่โมงกี่โมงครับ
นับไป4 ชั่วโมงแล้วครับ
ก็ประมาณ3-4 ทุ่ม
ก็ สามทุ่ม
ประมาณ 3 ทุ่ม4 ทุ่ม
ครับก็ประมาณเที่ยงคืนเกาหลีนี่แหละครับ แต่ผมก็ จะเน้น airdrop ให้ถ้าพวกพี่เล่นกันนะครับ
ได้พี่
ครับแต่หลัง airdrop ก็อาจจะไปพักอะไรประมาณนี้ครับ
ครับครับ
มันไม่ต้องถึงไปไม่ต้องก็ได้ มีเวลาพักด้วยอย่าแบบไม่ต้องจริงจังมากก็ได้อะ
แล้ว เอาจริงๆเอาจริงๆครอบครัวเราก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะพี่ ถามว่าจริงจังกับประเทศก็จริงจังแต่คือเราไม่ได้เครียด
ว่าต้องเฮ้ยมึงต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้อง
ใช่
นั่นมันจริงจังเกินไป
ใช่เราเอาไม่ให้เครียดอ่ะ
เอางี้ดีฝ่าป่ะส่งเคอรี่ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวสอบเสร็จ
เนี่ยดูดูเขาใส่หัวหมีเต้นนี่เครียดที่ไหน
มันต้องมีศพวะ
สงสัยมันต้อง เฮ้ย
ถ้างี้ผมขอแนะนำนะ พี่อ่านกฎพื้นฐานพี่
โอ้ยโทษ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 
ถ้า
โทษโทษโทษ
พี่อ่านกฎพื้นฐานยังครับ ได้ไหมแบบว่าพื้นฐานอะ
เดี๋ยวสอบก่อนพี่เดี๋ยวสอบก่อน
ถ้าพื้นฐานพี่แน่นก็ไม่อะไรครับเพราะว่ากฎอย่างอื่นเดี๋ยวถามได้ครับ
กฎพื้นฐานก็
ใช่ใช่ใช่
เป็นกฎสอบเข้าประเทศนะพี่
กด พวก OCIC MG พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่
Toxic
ใช่อันนี้พี่ได้ใช่ไหมครับ
ก็ พอรู้ครับแต่ถ้าพวกคุณถามมาผมอาจจะตอบยากแต่ก็พอรู้พอเล่นเป็นเพราะดูพวก
อ่า
แก๊งดูไว้เล่นมานานครับ
อ่า อันนี้ได้ครับแต่ถ้ากฎอย่างอื่นก็ถามได้ครับไม่เป็นไร กฎที่มันลงลึกนะพี่พวก
ครับแต่
หมอพวกอะไรอย่างเงี้ยยังถามได้ครับ
พอรู้กฎการเล่น พอดูพวกแก๊งดูไว้เล่นมานานอย่างเงี้ยครับ พอรู้อยู่ครับ
อืม
แล้วก็ผมฝากเรื่องหนึ่งครับเวลาถ้าเราเรียกรวมตัวอะไรเงี้ยก็ขอให้มาให้ความสำคัญกับครอบครัว
ครับแต่ถ้าเวลาผมทำงานแบบ
อันนี้เข้าใจถ้าเราเอางานโอทีเป็นหลักแต่ถ้าเป็นเวลาที่ว่างก็รบกวน บางทีเพราะบางทีเรามี ที่มันต้องจะต้องใช้คนอะไรเงี้ย เราก็ต้องรับผิดชอบร่วมกัน
นี่แหละครับมันก็มีคนมาชวนผมเยอะอยู่ครับแต่ผมถูกใจตรงคำ ตรงที่ว่าเน้นงานโอทีเป็นหลักของแก๊งนี้แหละครับผมเลย สนใจมากเลย
เพราะว่าอายุเยอะแล้วพี่
เพราะผมไม่เคยเล่นแก๊งมาก่อนครับ
ในนี้ก็อายุ25บวกกันหมดแล้วก็ต้องเข้าใจว่าทุกคนต้องเอา
ใช่ครับ
OC รอดครับ เพราะถ้า OC ไปไม่ได้
ครับ
พวกเราไปก่อนไหม
นี่
ตายห่าแน่นอนครับ
ข้างหลัง
อ่ะ
เดี๋ยวลองนี้ก่อนนะครับ
เหมือนก็เวลาว่าง
เองพาเขามาใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ได้ยินไมค์เองเนาะ
ใช่ใช่
ดูไมค์ก่อนไหม
ใช่ใช่พามา ได้ยินไหม ฮัลโหล
ปิดเปิดใน setting ใหม่
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ทำอ่ะ
ชี้ชี้ ชี้ ชี้ชี้ พี่ตุ๊ดพี่
ครับว่าไงครับ
เออแล้ว ก็นั่นแหละก็ถ้าว่าเขามี4 ชั่วโมงต่อวันก็เยอะแล้วนะ
เยอะแล้วครับเยอะแล้ว
4 ชั่วโมงนี้ก็ได้รอบนึงแล้วนะ
อ่า
ใช่แล้วเขา
พูดถึงแล้วมันเป็นเวลาที่พวกเราเข้าประเทศกันด้วย เพราะส่วนใหญ่พี่ก็เข้าประมาณทุ่มนึงแล้ว ก็นั่นแหละก็ติดต่อเขาก็ แต่ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงไมค์น็อตอะพี่ได้ยินไหม
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยิน
เอ้าเหรอ แสดงว่าเป็นที่พี่แล้ว
ลองปรับดูครับ
โอเคก็งั้นก็ไปบอกเขาก็ ให้เขาส่งชื่อ Discord อะไรไว้เวลาเราแจ้งวันประชุม
โอเค เดี๋ยวให้เขา
ให้เขา add เบอร์
ไป
add เบอร์แล้วก็พิมพ์ใน message ก็ได้ไม่ต้องพูดกัน
โอเค
มันก็ผิดกฎเรา
แล้วก็ให้เขาส่งในห้องจุด Discord ครับ จุดมา
อ่าฮัลโหล
เราเข้าไป
น็อตทราบไปก็ได้มั้งใช่ไหมน็อต
พี่โกสรุปรับเข้านะครับ พี่
ครับ
พี่ส่งชื่อดิสพี่มาในข้อความผมที
เอาเดี๋ยวเราแนะนำตัวให้สมาชิกใหม่
มี Discord แล้วก็ทักเองไปก็ได้ไงใน Discord อ่ะเองก็มีทักไปมันจะส่งลิงก์ง่ายกว่านะนั้นนะ
โอเคโอเค เดี๋ยวผมส่ง Discord ผมไปให้
เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันเรายืนหน้ากระดานก่อนก็ได้เขาจะได้จำง่ายๆหน่อย
เดี๋ยวครับพี่ให้ผมเพิ่ม Discord ได้ก่อนตอนนี้ผมก็ยังงงๆอยู่ครับ
อ่างั้นพี่ส่งชื่อ
ไม่ ก็ส่งชื่อดิสมา
ส่งชื่อดิสใน
ส่งชื่อดิสมาใน SMS ในเบอร์น็อตอ่ะ
ข้อความ เพราะว่ามันต้องใช้
ชี้มายืนหน้ากระดานก่อนและแนะนำตัวให้เขารู้จักก่อน
ฟูดเลข86นะครับ
เริ่มที่เซียนิกเลย
เขาน่าจะยังยุ่งยุ่งอยู่นะผมว่า
นะครับคนแรกนิกนิกนะ เห็นปะ
แป๊บนึง
ครับคนแรกขวามือสุดใส่หมวก
ใช่ใช่ใช่
พี่เดินไปใกล้หน่อยกันครับเผื่อเขาไม่ได้ยิน
ทีนี้ ครับ อายุเท่าไหร่ครับ จะได้เรียกถูกว่าเป็น พี่ผมหรืออะไรครับ
OC 28ครับ
ครับมาก็รุ่นๆกัน อ่า
ผมชื่อชีครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อชีครับ
ครับ
ชี้หายแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เด็กเด็กสุดเลยครับเด็กสุดเลยผมรุ่นน้องทุกคนเลยครับ
ครับ
พี่โจครับพี่โจตัวหน้า
โอ้
เท่าชี้เลยฮะอายุ
18ครับ18
18เด็ก
ครับ ต่อไปน่าจะเป็นพี่ใหญ่แน่เลย
ครับผมแลกหน้าครับ ผมไม่ได้พี่ใหญ่ครับแต่
หน้าแก่เอ้ย
ผมแค่แก่เฉย
น็อตครับ อายุ OC 30
พี่น็อต30
ผมสุดนะ OC ก็30เหมือนกัน
ชื่ออะไรนะครับ
ในเกมชื่อซุดซุด
ซุด ซุดอายุ30ครับ
ใจเย็น
หมูครับหมูครับ สวัสดีครับผมหมูครับ OC 31ครับ
โอ้พี่ใหญ่เลยด้วย
เสียหมู
ครับอยู่อเมริกาครับไม่ได้อยู่ไทยนะ
เสียหมูอยู่อเมริกาเวลาไม่ค่อยตรงกับเรา
ครับ
วัยรุ่นอเมริกา
มั่วๆในเวลา
แล้วกี่โมงครับนี่วัยรุ่นอเมริกาตอนนี้กี่โมงครับ
ตอนนี้กี่โมงวะเนี่ยโอ้6 โมงเช้ามั้งเนี่ย6:10อย่างเช้าอ่ะ
อันนี้เขาก็อยู่เกาหลีเหมือนกันพี่หมูยอง
ครับเห็นบอกว่า2 ชั่วโมง
สามทุ่มครึ่งครับ
เออไอเดี๋ยวเอาเหรียญไปใส่ให้นะ
โอเคโอเค พี่เวลากลับมาไทยซื้อกินกระป๋องฝากประตูด้วยนะ
เดี๋ยว
พาไปลงอ่างเลยถ้าดูแลผมนี่ผมพาไปลงอ่างเลย
ตอนนี้เราก็ได้สมาชิกครอบครัวเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ เมืองนี้จะต้องใช้ 15 คนนะเพื่อขึ้นแก๊งนะครับ ก็จะต้องรวบรวมคนละ ตอนแรกผมได้รับคนมั่วนะแบบใครอยากเข้าก็เอาเข้า ปัญหาที่เกิดเพราะ ไม่ออนไม่เข้าประเทศนะ ก็เลยมีปัญหากัน ก็เลยมีปัญหาต้องคัดคน ใครจะเข้าเม้นข้างล่างเลยนะครับ ไม่รู้เหรียญเก็บไปไหมนะ เหรียญได้
กินป้าไม่กินไม่ฟาดฟาดนะไม่ฟาดนะ ไม่ฟาดมาฟาด
ไม่ฟาดอยู่ไหน
ฟาดอยู่ไหน
มันอยากแย่งกันเลย
โอ้โหใครทำวะ ตีมา
ฟาดฟาดออกมานี่
ฟาดไปนอนที่แม่วะ
ฟาดมาฟาดมาฟาดมา ฟาดมา
คอมผมยังหน่วงนะเนี่ย
วางไว้นะเนี่ยไม่ฟาดนะ
เอาไม้ฟาดไปเก็บก่อนเร็วไอ้ตอนเก็บตรงไหน
โอ้โห
ต้องให้ดิ
เอ้ยไม่ใช่ ชื่ออะไรนะน็อต
โกโก
คนนี้ชื่ออะไรนะ
โกฮูดเลข86นะ
คนนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อโกชื่อโก
มึงบอกให้เขาเอารถไปเก็บที่ทะเลทรายอะแล้วเดี๋ยวกูไปรับ
เอารถไปเก็บที่ทะเลทรายเดี๋ยวแลกนาไปรับครับ โอเคอันนี้ก็ได้รับเข้ากันแล้วนะครับ
เองก็ไปเก็บทะเลทรายด้วยเลยน็อตเดี๋ยวข้าไปรับ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ